อ่า ได้ได้ได้ อ้าว นักเรียน ก่อนจะทำงานนักเรียนต้องออกแบบภาพที่นักเรียนจะวาดนะคะ ภาพที่นักเรียนจะวาดนักเรียนต้องจัดสมดุลของภาพ คือ นักเรียนอย่าให้มันเอียงไปข้างซ้ายข้างขวา มากเกินไปดูน้ำหนักให้มัน ให้มัน สมดุลกันคือ เท่าๆกัน ดำไปป่ะ ไม่รู้ เอาเลย จัดสมดุลของภาพแล้วก็อย่าให้พื้นที่ด้านบนมัน เหลือมากเกินหรือด้านล่างเหลือมากเกินนะคะต้องจัดน้ำหนักภาพด้วยแล้ว ก่อนเราลงมือทำงานนักเรียนจะต้อง วางแผน จะวาดอะไรคิดไว้หรือยัง คิดแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวครูจะวาดให้ดูเป็นตัวอย่างเป็นการก่อนอื่นเราต้องทำอะไรก่อน ร่างภาพร่างภาพต้องลงดินสอเข้มไหม ไม่ต้องเพราะว่าเดี๋ยวเกิดเส้นที่ไหนที่ไม่ต้องการแล้วทำไม เราก็ ใช้ยางลบลบออกได้ง่ายครูให้ใช้ยางลบได้นะคะเพราะยางลบเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานทัศนศิลป์ชิ้นหนึ่งเหมือนกันซึ่งเราเราได้เรียนรู้แล้วอ่ะพื้นที่ในการทำงานมีเท่านี้ น้ำหนักภาพ บอกแล้วว่าจัดให้สมดุลกับกระดาษไม่เอียงไปข้างซ้ายข้างขวามากเกินไปก่อนอื่น ครูจะแบ่งครึ่งกระดาษนะ กะด้วยสายตา แบ่งครึ่งกระดาษ แบ่งครึ่งใช้ดินสอล่างแบ่งครึ่ง เอาข้างเอาเอาข้างครึ่งบนมากหน่อย แต่กะแบ่งครึ่งไว้ เห็นไหม ดินสอร่างภาพไม่ต้องใช้บรรทัดขีดเลยใช้มือนี่แหละแบ่งร่างเส้นเบาๆไปแบ่งครึ่งแล้วก็ วิวเนี้ย อ่า ครูจะเอาเอาแนวนอนนะคะพื้นที่ได้กว้างหน่อย ในการทำงาน สองข้างเนี้ยครูจะวาดเป็น ก้อนหิน นะคะ ก้อนหินอ้าววาด นักเรียนว่าวาดได้ไหม อ้าวก้อนก้อนหินของนักเรียนเป็นลักษณะไหนจัดวางภาพอะ จับดินสอตามถนัด อ้าว หนึ่งก้อน กี่ก้อนสองก้อน เห็นปะ ร่างภาพอ่ะไม่ต้องลงหนักไง อ้าว เอ๊ะอ่ะ ไม่ต้องลงดินสอหนักไง ก้อนใหญ่ไปหรือเปล่า อ่าถ้านั่นเส้นดินสอ ก้อนไหนที่เรา เส้นไหนที่ไม่ต้องการก็เดี๋ยวก็เอาออกได้ นะ อ้าว คราวนี้คราวที่แล้วเนี่ยเราเรียนกัน เส้นที่ไม่ต้องการเอาออก เส้นนี้ไม่ต้องการเอาพื้นที่แค่นี้จัดน้ำหนักภาพสองข้าง ให้เท่าๆกันนะสำหรับการวาดก้อนหิน กี่ก้อนก็ได้แล้วแต่นักเรียน จุดจัดภาพ ข้างๆอ่า คราวที่แล้วว่าให้สีต้นไม้ไปโดยการจับคู่สี ยังจำได้ไหม อ้าวเดี๋ยววันนี้ถ้าวาดต้นไม้ขึ้นมาให้จับคู่สี ด้วยนะคะ ถ้าใครวาดต้นไม้มา หืม หืม หนูวาดต้นไม้หนูก็จับคู่สีมาด้วย นะคะเพราะว่าเวลานักเรียนวาด สิ่งที่นักเรียนเรียนไปสามารถนำไปใช้ได้ทุกครั้งเลยที่นักเรียนวาดภาพ นะ ให้จับคู่สีสำหรับการให้สีต้นไม้อ่าเติม ข้างเติมต้นไม้ไป แล้วนักเรียนก็ จัด กี่ต้นก็แล้วแต่ ธรรมชาติ ภาพทิวทัศน์ธรรมชาติ บ้านก็ได้ภูเขาทุ่งนาได้หมด วาดภูเขาทุ่งนาน้ำตก ได้หมด ชาวนา ชาวสวน หรือทะเล น้ำตกป่าละอู ได้ทุกอย่าง นะ ภาพทิวทัศน์ ที่นักเรียนประทับใจ ต้นไม้นักเรียนก็ วาดเหมือนที่นักเรียนเคยวาด คราวที่แล้วอะ ที่ เรา คราวนี้วาดเป็นประกอบเป็นเรื่องเป็นราวเป็นภาพทิวทัศน์ นะ เติมกิ่งก้านสาขาแล้วก็เวลาให้สี จับคู่สีเหมือนเดิมยังจำได้ไหม อ่ายังจำได้นักเรียนก็ใช้ให้สีเหมือนเดิม คราวที่แล้วส่งหรือยังอ่ะ ต้นไม้ ส่งงานครูด้วยนะคะ งานทุกชิ้นส่งด้วย อ้าว ดูน้ำหนักภาพ ได้ อ่าสองข้างน้ำหนัก ภาพ อ้าวข้างล่าง อันนี้ ร่างภาพ ร่างภาพนักเรียนร่างภาพกันตอนนี้นะคะ แล้วรายละเอียดไม่ต้องใส่มากเพราะเวลาเรามีแค่ ห้าสิบนาที ตอนนี้ก็เหลือประมาณ ครึ่งชั่วโมง ยี่สิบห้านาที สีที่ใช้นักเรียนเหลา
แต่เช้า เราพบกันทุกวัน
สีที่ใช้นักเรียนต้องเหลาให้พร้อมใช้ตลอดเวลานะ
ที่หน้าต่างบ้านฉัน ให้ ความร้อนส่องแสงให้โลกงดงามดวงอาทิตย์คือชื่อของเธอ
นี่ของใคร เส้นไหนที่เราไม่ต้องการเราลบออกไป
กลางคืนเราพบกัน
ลบได้ลบได้ ไม่
เธอมาเยี่ยมที่หน้าต่างบ้านฉัน กับ ดวงดาวบนฟ้า
อ่านี่คือภาพที่เราร่างขึ้นมา
นั้นคือชื่อของเธอ
อ่าตั้งใจว่านะเดี๋ยวจะโชว์เอาไปโชว์ด้วย ภาพในวันนี้ อ้าว ค่ะ
ตื่นแต่เช้า เราพบกันทุกวันเลย เธอมาเยี่ยมที่หน้าต่างบ้านฉัน ให้
อ่าระหว่างที่นักเรียนกำลังร่างภาพ
งดงามดวงอาทิตย์
ระหว่างที่นักเรียนกำลังร่างภาพครูขอนำเสนอชิ้นงานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองโรงเรียนบ้านแจ่มอุทิศหน่อยนะคะ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะคะคุณครู คุณครูเขาได้ส่ง ส่งขนมมาให้นักเรียนนักเรียนคงได้ทานแล้วใช่ไหม อ่าแล้วคุณครูเขาก็ส่งผลงานนักเรียนที่อยู่ปลายทางมาให้ดูด้วยนะในการวาดรูปทรงในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นี่เป็นของ อันนี้ครูอ่านไม่ออกจริงๆนะคะว่าชื่ออะไรนะคะ ไม่รู้ของใครนักเรียนดูเอาแล้วกันนะคะ เด็กชายภูทเนศค่ะ มิติกันโท นะ เอ่อนี่เป็นภาพ ธรรมชาติและรูปทรงของบ้าน อ่านักเรียนของนักเรียนได้ส่งครูหรือยัง นี่ก็คือ อ่ารูปทรงของ บ้านนั่นเองนะสวยงามค่ะ ในเรื่องของรูปร่างรูปทรงเด็กหญิงปิยธิดานะ รูปทรงของแก้วน้ำคุณครูสุพิษทองมณีเป็น ครูประจำชั้นนะคะเนี่ยลูกศิษย์คุณครูสุพิษอันนี้คือตัว ตัวอย่างผลงานที่ ที่อยู่ โรงเรียน วัดแจ่มอุทิศนะคะอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาลูกศิษย์ของคุณครูสุพิษทองมณีนะคะได้ส่งมาให้เราดูอ้าวตอนนี้นักเรียน ร่างภาพกันเสร็จหรือยัง อ้าวต่อเลยเร็วๆให้เวลา เอาให้สวยๆนะวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวคราวหน้าขึ้นเรื่องใหม่แล้ว แล้วเดี๋ยวถ้าของใครสวยจะเอาไปจัดนิทรรศการโรงเรียนด้วย
ตื่นแต่เช้าเราพบกันทุกวันเลย เธอมาเยี่ยมที่หน้าต่างบ้านฉัน ให้ความร้อนส่องแสงให้โลกงดงามดวงอาทิตย์คือชื่อของเธอ
ไม่ต้องเขียนบรรยายอะไรทั้งสิ้นเดี๋ยวครูดูตรวจดูผลงานแล้วครูจะทราบเอง
ตอนกลางคืนเราพบกันทุกคืนเลย เธอมาเยี่ยมที่หน้าต่างบ้านฉัน กับ ดวงดาวบนฟ้านับร้อยนับพันดวงจันทร์นั้นคือชื่อของเธอ
มีภูเขาอย่างเดียวเหรอ รายละเอียดอย่างอื่นมีไหม บอกว่ารายละเอียดน้อยๆก็เลยมีแค่ภูเขาแค่อย่างเดียว ดูไม่ออกนะว่ายังไง เอามีสีสันสวยงามด้วย มีต้นไม้ด้วยเอามีต้นไม้มีบ้านด้วย
ดวงอาทิตย์คือชื่อของเธอ ตอนกลางคืนเราพบกันทุกคืนเล
ให้มีสีสันหน่อย
ย เธอมาเยี่ยมที่หน้าต่างบ้านฉัน
ภาพทะเลก็ได้ทะเลหัวหิน
กับ
น้ำตกป่าละอ
ดวงดา
ู
วบนฟ้านับร้อยนับพันดวงจันทร์นั้นคือชื่อของเธอ
อ่ะ คงจะพอสมควรกับเวลานะคะก่อนอื่นตอน นักเรียนจับคู่สี เหมือนเดิม อืม